วันนี้เราจะมาพูดถึง เรื่องที่เขาบอกว่าหนี้สูญ นะครับนะคำว่าหนี้สูญเรามาดูภาพนี้กัน นี่ครับ ภาพนี้คืออะไร ภาพนี้คือเคาน์เตอร์ กับ ที่ปะทะกับทิศหน้าบ้านถ้ามีเนินปูนยกสูงขึ้นนะครับเอาภาพนี้ก่อนดีกว่าภาพนี้จะเป็นภาพที่เราเห็นได้ชัดว่าถ้ามันเป็นเนินปูน นะเรามาดูกันภาพนี้กันครับ ภาพนี้เราจะเห็นว่าใต้พื้น ซิงค์เนี่ยเห็นไหม ใต้พื้นข้างล่างเนี่ยมันมีเนินปูนขึ้นมาก่อนที่จะเป็นบานประตูนะครับก่อนที่มันจะเป็นบานตู้เนี่ยข้างล่างมันยกพื้นขึ้นมาเนี่ยถ้าข้างล่างตัวเนี้ยเป็นปูน อย่างเดียวเลยนะถ้าเป็นปูนถือว่าใช้ไม่ได้เลยครับเพราะว่าปูนตัวนี้เนี่ยมันจะทำให้เกิดหนี้สูญคดีความ ทำอะไรที่ไปหุ้นส่วนกับเขามีหลายหุ้นส่วนอย่างเงี้ยจะเกิดการทะเลาะกันเองนะครับหรือคุณไปแนะนำใครไว้หรือไปค้ำประกันเขาไว้ว่าเอ้ยคนนี้ทำงานดีแน่นอนคุณเกิดเรื่องแน่นอนนะครับเขาเรียกว่า4อย่างที่มันอันตรายสำหรับการที่มีเคาน์เตอร์อยู่ข้างล่างนะครับ แต่ความหมายของการที่มีเคาน์เตอร์อยู่ข้างล่างเนี่ยผมบอกว่าเฉพาะเคาน์เตอร์ที่หันไปทิศหน้าบ้านเท่านั้นนะครับหันไปทิศหน้าบ้าน นะครับหันไปทิศหน้าบ้านเห็นไหมเห็นว่าข้างๆไหมที่ไปหันเคาน์เตอร์ไปทิศหน้าบ้านอันนี้เกิดการปะทะแน่นอน เกิดการปะทะเพราะว่าอะไรเพราะว่า ลักษณะของพื้นที่เนี่ยถ้าน้ำไหลเข้ามาถึงในบ้านนะครับ น้ำมันไหลเข้ามาในบ้านแล้วเนี่ยมันมาปะทะเนิน เล็กๆเราจะสังเกตเข้าใจว่าถ้ากระแสน้ำไหลมาหรือในเราเวลาเราไปเที่ยวทะเลเนี่ยเราจะเห็นว่าถ้าเป็นหินก้อนเล็กๆหรือเป็นเนินขึ้นมาเนี่ยน้ำจะพุ่งเข้าชนเลย พอพุ่งเข้าชนเสร็จแล้วกระแสน้ำจะกลายเป็นว่ากระแตกกระจายพอมันแตกกระจายนี่ความหมายคืออะไรความหมายคือว่าพอน้ำมันแตกเนี่ยทรัพย์ที่คุณจะได้กลายเป็นว่าเป็นละอองน้ำกลายเป็นเบี้ยหัวแตกเก็บเงินไม่ได้บ้างให้คนอื่นเขายืมเงินแล้วก็ เก็บเงินไม่ได้เขาบอกว่าหนี้สูญเกิดขึ้นนะครับหนี้สูญเกิดคดีความเกิดนะครับเพราะว่ามันเป็นเนินที่จะทำให้คุณจะต้องมีปากเสียงทะเลาะเบาะแว้งกับ คนที่คุณทำธุรกิจด้วยนะครับเนินตัวนี้เลยเขาบอกว่าให้ไม่ได้เหมือนเป็นเนินที่สะดุดเนินกลางบ้านเนินใต้ตี่จู้เหมือนกันหมดครับเนินตัวนี้เขาบอกว่าเป็นเนินที่ทำให้เรารู้สึกว่าทำธุรกิจไม่ smooth ไม่ราบรื่นจะเป็นเนินที่สะดุดตลอดเวลาเหมือนคุณวิ่งรถไปแล้วมีลูกระนาดตลอดเวลาเลยอย่างนั้นนะครับนั่นคือความผิดที่มันมีไม่ได้ เรามาดูภาพนี้ มาดูภาพนี้ บางคนมีคำถามบอกว่าแล้วถ้าเป็น island ล่ะ ถ้าเป็น island ที่อยู่กลางบ้านล่ะอย่างนี้ล่ะผิดไหมอาจารย์ ผมบอกเลยว่าถ้าเป็น island แบบนี้นะครับลักษณะคือกระแสน้ำจะไม่ปะทะด้วยนะครับมันเหมือนกับภูเขาลูกใหญ่ๆลูกหนึ่งกระแสน้ำเข้ามาเขาจะไม่ปะทะเขาจะแหวกน้ำตัวนี้ครับแหวกอ้อมออกข้างไปเลยทันทีตัวนี้ถือว่าไม่ผิดนะครับใครมี island อยู่กลางบ้านถือว่าไม่ผิดเพราะว่ากระแสน้ำจะอ้อมจะไม่ปะทะด้วย สังเกตภูเขาลูกใหญ่ๆไหมเวลาน้ำอยู่กลางทะเลกลางน้ำเนี่ยน้ำจะอยู่รอบๆภูเขาเลย แต่น้ำจะไม่ไปปะทะด้วยเพราะว่าถือว่ามันเป็น สิ่งหนึ่งที่มันวางขวางไว้เป็นอันใหญ่ๆอันนี้ถือว่าไม่ผิดนะครับ เอาครับเรามาดูภาพต่อมา ภาพต่อมาคือเคาน์เตอร์ที่อยู่ระหว่างซ้ายกับขวาอย่างนี้ต้องทุบหรือเปล่าถ้าอยู่ซ้ายกับขวาถือว่าเราไม่ปะทะกับทิศหน้าบ้าน กระแสน้ำตัวนี้ถือว่าเนินใต้ซิงค์ตัวนี้ที่อยู่ซ้ายกับขวาอันนี้ไม่ต้องทุบนะครับอันนี้ไม่ต้องทุบเพราะว่าถ้าทุบเมื่อไหร่ก็ถือว่า ไม่ได้มีผลทางฮวงจุ้ยแต่ถ้าถามจะทุบได้ไหมทุบได้แต่ไม่มีผลนะครับ เพราะว่า กระแสน้ำมันไหลผ่านมาถึงหลังบ้านได้อะไรก็ตามที่มันไปขวางกระแสน้ำถ้าเป็นเนินก้อนเล็กๆอันนี้ถือว่าผิดทันทีแต่ถ้ามันไม่มีเนินถือว่ากระแสน้ำไหลผ่านได้ตรงนี้ถือว่าไม่ผิดนะครับก็ไม่ต้องแก้ไข นะครับ เอาละครับตรงนี้แหละเป็นจุดไคลแม็กซ์ของวันนี้เลยนี่ครับ เมื่อวานอาจารย์ ไปเป็นเคสสุดท้ายที่ไปดูบ้านก่อนที่จะไปโรงพยาบาลเจอแบบนี้เลยครับถ้าเป็นประตูหน้า ถือว่ายังพออนุโลมให้ได้นะครับแต่ว่ามันก็ไม่ดีอยู่ดีแต่ถ้าเป็นประตูหลังมองภาพแรกนะครับมองภาพแรกนี้ ภาพแรกเลย นะสิ่งที่เราเห็นภาพแรกคือสมมุติว่ามันเป็นประตูหลังที่กำลังจะออกหลังบ้านแล้วมันมีเนินอย่างเงี้ย อ้อมเกิดขึ้นความหมายนี้ชัดเจนครับความหมายเดียวเลยคืออะไร มีเงินเท่าไหร่ให้คนยืมไปไม่มีโอกาสได้คืนจะเป็นการถูกโกงอย่างเดียวนะครับเพราะอะไรรู้ไหมครับไหลออกจากบ้านมาแล้วแทนที่จะปล่อยให้มันออกไปสู่โลกภายนอกเลยคือการทำธุรกิจไปเลยธุรกิจก็คือมีการซื้อขายกันซื้อขายกันแต่กลับกลายเป็นว่าคุณมากั้นไว้ตรงนี้ความหมายของมันคือน้ำแทนที่จะออกไปอยู่กับบุคคลภายนอกเพื่อที่จะไปทำธุรกิจต่อกลายเป็นว่าคุณกำลังถูกคนที่เป็นลูกน้องและบริวารโกงครับเพราะว่าถูกกักไว้อยู่ในบริเวณบ้านเราวิธีการแก้นะครับอันดับแรกเลยคือต้องไปทำเนินธรณีให้อยู่ชิดกับประตูให้ได้ นะครับจะอยู่เลยออกมาแบบนี้ไม่ได้นะครับแบบนี้ถือว่าผิดเลย